สบายดีครับวันนี้เรากำลังย่างกับของกับบะเนาะสองคนยา่า,นางเลยผนก็จะนอนอย่างแต่ม,มาหองวันนี้โอ,ดดอ้โอด,ดอูอดถ่ายอด,ดอูไลายเลยออนไย์ออนไม่ใส่หลายไรเหรอแก้วก็ส่งก็มีไปย่างเลยเนาะพี่หลอกพี่หลอกมีพี่แค่ไหนเงียบแค่ไหนเนาะ เงียบกิ๊บเลยมาเนี่ยผีดอกเด้อพี่น้องเด้อพี่อดอกเด้อ